อยู่ที่กระปุกดังัส้ีครับมาพบกับคนใต้ทำซ้มดังมครับมาเห็นมาเห็นมเอาเลยนะไม่ชอบอยู่ในโซเชียลนี่ดลนเท่าไหร่เป็นคนดังหล่ะดังไม่ดังนะดมาันทำไมชาตสองตัวได้อะรก็ดีเลยเต็มเลยเลยมันจะช็อตเอาเลยมันจะเมื่อมันจะพ